วันนี้นะคะ madame nazz นะคะจะพาทุกคนมาดูบ้านหลังหนึ่งนะคะ ที่เป็นบ้านแบบ สาม ชั้นครึ่งค่ะ ที่อยู่ในสุขุมวิทซอย หกสิบห้า นะคะ ซึ่ง location ดีมากเลย เพราะจากตรงที่ madame nazz ยืนอยู่นะคะ ออกไปหน้าปากซอยเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งบ้านเนี่ยมีเนื้อที่ดิน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ และมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านด้านในกันเลยค่ะ หน้าบ้านนะคะสามารถจอดรถนะคะได้สองคันค่ะนะคะทำพื้นที่จอดรถไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วพอออกจากที่จอดรถนะคะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำก่อนเลยค่ะ บอกเลยว่าสดชื่นมากเลยนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ มีเอ่อเขาเรียกว่าออกแบบนะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งเป็นแนวพูลวิลล่าค่ะ เชิญเข้ามาในบ้านเลยนะคะ จุดแรกที่คุณจะเห็นนะคะ เมื่อเข้ามาในบ้านชั้นหนึ่งนะคะ คุณจะเห็นเป็นโซนที่จัดเอาไว้สำหรับมุมรับแขกค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าต่อจากมุมรับแขกตรงนี้นะคะ คือมุมที่เรานะคะสามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าเอาไว้อ่านหนังสือได้เลย เพราะว่าเขาทำเชลฟ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะเขามีเตาผิงไฟฟ้าไว้ด้วยล่ะค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าช่วงนี้นะคะ อากาศดีที่เป็นช่วงหน้าหนาว คุณมีโซนนั่งเล่นตรงนี้นะคะ นั่งอ่านหนังสือนะคะ ผิงไฟอุ่นๆนะคะ แล้วก็มองออกไปข้างนอกนะคะ เห็นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีต้นไม้บังตาเอาไว้เนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ในเมืองนะคะ ใกล้รถไฟฟ้าคือสุขุมวิทซอย หกสิบห้า แต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ และอีกโซนหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ คือโซนทานข้าวโซนนี้ค่ะ โต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะ สามารถจัดได้นะคะ แปดถึงสิบ ที่นั่งเลยละค่ะ แล้วก็มีชั้นวางนะคะ ที่ทางโครงการนะคะเขาทำไว้ให้สำหรับวางแก้วไวน์หรือว่าจะวางเป็นของโชว์ต่างๆ หรือเป็น dinnerware ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเจ้าของบ้านเลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเป็น เคาน์เตอร์เนี่ยนะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัวเนี่ยนะคะยี่ห้อ Smeg ค่ะซึ่งมีมาตรฐานนะคะแบบยุโรปอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญนะคะมี shelf ต่างๆเอาไว้เก็บนะคะจานชามมาเยอะมากเลยตามตู้ที่เห็นเลยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถูกใจคุณแม่บ้านมากๆเลยนะคะ ต่อจากครัวตรงนี้นะคะก็จะมีเป็น powder room นะคะเป็นห้องน้ำซึ่งสะดวกมากนะคะสำหรับทั้งสมาชิกในบ้านแล้วก็สำหรับแขกค่ะ ในชั้นหนึ่งนี่นะคะนอกจากโซนรับแขกนะคะโซนนั่งเล่นแล้วก็ครัวยุโรปตรงนี้แล้วนะคะก็ยังมีครัวไทยด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องครัวไทยซึ่งบอกเลยว่าขนาดเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะดูสิคะสามารถใส่ตู้เย็นนะคะขนาดใหญ่ไว้ได้เลยนะคะเนี่ยแหละค่ะตู้เย็นขนาดใหญ่สะใจคุณแม่บ้านเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเตาทำอาหารแล้วก็สามารถเนี่ยเขาวางเอาไว้ให้เลยนะคะขายพร้อมบ้านหลังนี้เลยก็คือเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ค่ะ จากครัวไทยตรงนี้นะคะจะมีทางออกนะคะสองทางค่ะด้านนี้นะคะถ้าออกไปเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนแม่บ้านนะคะส่วนด้านนี้ถ้าออกไปนะคะมุมนึงนะคะจะเป็นห้องที่เป็นเขาเรียกว่าห้องเครื่องต่างๆนะคะที่มีเรื่องระบบน้ำปั๊มน้ำค่ะส่วนอีกฝั่งนึงนะคะก็เป็นห้องน้ำนะคะสำหรับแม่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันนะคะตรงจุดบันไดตรงนี้นะคะเขาติดไฟด้านข้างไว้สำหรับเป็นออโต้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับสมาชิกในบ้านค่ะ พอเรามาที่ชั้นสองของบ้านนะคะจากโถงทางเดินตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเจอโถงนะคะโถงกลางนะคะ โถงกลางตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เราอ่ะสามารถจัดไว้เขาเรียกว่าเป็น Family Area หรือ Sitting Area ก็ได้นะคะซึ่งมุมนี้เนี่ยเจ้าทางโครงการนะคะเขาติดทีวีเครื่องใหญ่เอาไว้แล้วนะคะแต่คุณจะปรับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะคะแล้วโซนนี้คุณสามารถวางเก้าอี้นั่งเก้าอี้เอนนอนอะไรก็ได้ค่ะตรงนี้เนี่ยที่เขาออกแบบไว้ตรงแบบนี้นะคะเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ใช้สอยเพิ่มขึ้นเผื่อเราจะวางของตกแต่งหรือว่าวางหนังสือต่างๆไว้นะคะแล้วก็ที่ชั้นสองตรงนี้นะคะจะมีสองห้องนอนด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะห้องนอนที่หนึ่งและที่สองที่อยู่ที่ชั้นสองนี้พร้อมกันเลยนะคะ นี่เป็นห้องนอนนะคะที่อยู่ชั้นสองห้องแรกนะคะเดี๋ยว madame nazz พาไปดูในห้องน้ำก่อนเลยนะคะห้องน้ำใหญ่มากเลยค่ะ ห้องน้ำนี่นะคะก็คือมีฟังก์ชันครบเลยนะคะซิงค์อะไรแล้วเนี่ยที่ madame nazz ชอบนะคุณดูสิตรงนี้นะคะที่เป็นห้องอาบน้ำและห้องอ่าที่ปีชักโครกนะคะเขาแยกกันเลยเห็นไหมคะเขาทำ partition แยกด้วยและโซนนี้นะคะคุณสามารถทำเป็น walk-in closet ในนี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบไม่ built in ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในเนี่ยนะคะ วางเตียงไว้ได้ขนาดใหญ่แบบ king size เลยละค่ะ เป็น super king size ด้วยซ้ำนะคะ แล้วนอกจากตรงมุมนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีโซนที่คุณสามารถจะวาง bench วางที่นั่งอะไรก็ได้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเป็น decent size เลย แล้วก็มีระเบียงนะคะ ที่คุณสามารถจะออกไปด้านนอกได้ ดูสิคะ แล้วก็ enjoy วิวสระว่ายน้ำค่ะ แต่เราก็ยังรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวอยู่นะคะ เพราะว่ามีต้นไม้รอบๆเลยเห็นไหมคะ แล้วก็เงียบสงบมากเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะที่อยู่บนชั้นสองค่ะ ซึ่งขนาดของห้องนอนนะคะ ห้องนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ เพราะเตียงที่เขา provide ไว้เนี่ยก็เป็นแบบ super king size เลย และที่ Madame Nazz นะคะอยากแนะนำคือทุกห้องนอนที่นี่นะคะก็มีระเบียง ห้องนอนห้องนี้ระเบียงใหญ่กว่าอีกห้องนึงนะคะ แล้วก็มองออกไปก็คือเห็นสระว่ายน้ำเช่นกันนะคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ และที่ชอบอีกมุมนึงนะคะ คือห้องน้ำของที่นี่นะคะ แต่ละห้องเก๋มากเลยค่ะ ห้องน้ำของห้องนอนนี้นะคะเขาก็ดีไซน์แบบให้เจอนะคะกับอ่างล้างหน้าก่อนเลยนะคะ แล้วเข้าไปปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับห้องอาบน้ำนะคะ ด้านหนึ่งนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ห้องที่เป็นห้องชักโครกนั่นเองค่ะ คือไอเดียของที่เนี่ยเขาอยากให้รู้สึกว่ามันแยกกันมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ระหว่างห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องชักโครกนั่นเองนะคะ แล้วโซนด้านในเนี่ยนะคะ เราสามารถทำตู้เสื้อผ้าไว้ได้สองด้านด้วยกันค่ะ เพราะมันมีสเปซว่างพอ แล้วก็ทำตู้เสื้อผ้าในห้องนอนเองก็ได้เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าสองห้องนอนที่อยู่ในชั้นสองเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสเปซเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมที่ชั้นสามกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ชั้น ชั้นสามเนี่ยนะคะ มีความเก๋ตรงที่ว่าบันไดนะคะ จากชั้นสองขึ้นมาเนี่ยเขาจะบุนะคะ เป็นหนังไว้นะคะกันกระแทกค่ะ เป็นดีไซน์ของเขานะคะ เราเดินมาที่ชั้นสามนะคะ ตรงโถงทางเดินนะคะ เราจะมองลงไปที่ชั้นสองนะคะ เราจะเห็นมุมนั่งเล่นเลยค่ะ ที่เป็น double ceiling นะคะ ซึ่งมีแบบแสงเข้ามาตามธรรมชาตินะคะ สว่างสุดดีมากเลย แล้วก็ทำให้เราเห็นสมาชิกในบ้านด้วยนะคะ พอเรามองลงไปเฉียงนิดนึงนะคะ เราจะมองลงไปได้ถึงที่ชั้นหนึ่งนะคะ ตรงโซนที่เป็นจุดที่เป็นนั่งเล่นนะคะ หน้าเตาเตาผิงไฟฟ้ากับโซนที่เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกเลยว่าบ้านสามชั้นครึ่งไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหงาเลยนะคะ บอกเลยว่าออกแบบไว้ดีมากนะคะ ทั้งเรื่องของแสงแล้วก็เรื่องของ ความที่เราคอนเน็กกับสมาชิกคนอื่นในบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ เชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนที่สามบนชั้นสามนะคะ ซึ่งแบบของห้องน้ำนะคะที่ชั้นนี้นะคะ จะคล้ายๆกับห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนที่อยู่ชั้นสองนะคะ คือพอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเห็นนะคะ ที่เป็นซิงค์ล้างหน้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะมีชักโครกนะคะ อยู่ที่ห้องด้านนี้นะคะ แยกกันนะคะ และพื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยนะคะ มีพื้นที่เพียงพอไว้สำหรับที่ให้เราเนี่ยทำตู้เสื้อผ้าแต่งตัวในห้องน้ำห้องนี้ได้ด้วยค่ะ พอเราออกมาข้างนอกนะคะ เราเดินต่อไปนะคะ เราก็จะเจอกับ โซนในห้องนอนนะคะ ที่วางเตียงเอาไว้ได้เป็นเตียง king size เลยละค่ะ แล้วก็เหมือนกันทุกห้องเลยนะคะ ที่ madame nazz นะคะ อยากนำเสนอก็คือว่าเขาก็จะมีระเบียงนะคะ ทุกห้องนอนเลยนะคะ แล้วก็ระเบียงห้องนอนเนี่ยก็สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้นะคะ แล้วก็นะคะ จะเห็นต้นไม้นะคะ รอบๆเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ของเพื่อนบ้านหรือว่าต้นไม้ที่ทางโครงการมีเอาไว้ให้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สี่กันเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะคือ Master Bedroom ค่ะนะคะ Master Bedroom ห้องนี้นะคะเขาจัดไว้อย่างเก๋เลยนะคะ เพราะว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องที่วิวดีเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานะคะอยู่ในห้องนี้เรามองไปที่กระจกข้างๆนะคะ เราก็จะเห็นวิวนะคะสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะนะคะ คือด้านนี้นะคะแล้วก็มีแสงเข้าตามธรรมชาตินะคะ แล้วเพื่อนบ้านที่เราเห็นนะคะ เห็นไหมคะ ก็สวยงามค่ะ มีต้นไม้นะคะ ของเพื่อนบ้านแล้วก็ต้นไม้ในโครงการที่ปลูกไว้เองนะคะ แล้วมองออกไปนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ ที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็มีลักษณะบ้านคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันมีความเป็นระเบียบนะคะ ไม่รกตาละค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ห้องนี้นะคะ เราจะมีความเก๋ตรงที่ห้องน้ำและห้องแต่งตัวนั่นเองค่ะ เราขึ้นบันไดไปดูด้วยกันนะคะ นี่คือห้องแต่งตัวนะคะ เป็น walk-in closet ที่ใหญ่และกว้างมากๆเลยล่ะค่ะ ในห้อง master bedroom นะคะ ห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ บอกเลยว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ นอกจากที่เป็นตัวอ่างอาบน้ำที่เห็นอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เขาจะมีตัวนะคะ ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องชักโครกนะคะ แยกกันนะคะ เนี่ยแทบจะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญเลยค่ะ ของบ้านในโครงการนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ ที่เป็นอ่างล้างหน้าซึ่งใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวลองชมกันดูนะคะ และที่ madame nazz ชอบที่สุดก็คือโซนนี้แหละค่ะ มีต้นไม้นะคะทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราสดชื่น แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เก๋มากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นระเบียงที่ออกมาจากห้องนอน Master Bedroom นะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ แล้วเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถออกไปได้เห็นวิวนะคะ วิวข้างล่างนะคะ ที่เป็นสระว่ายน้ำวิวเพื่อนบ้านโล่งๆนะคะ แล้วก็เห็นมุมข้างบนที่เป็นดาดฟ้าด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบันไดนะคะที่จะพาเราขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าค่ะ เดี๋ยว madame nazz จะพาไปดูนะคะว่าบนชั้นดาดฟ้ามีอะไรนะคะ เซอร์ไพรส์ไหมคะ บนชั้นดาดฟ้าสวยมากเลยใช่ไหมคะ ทางโครงการนะคะเขามีปลูกต้นไม้เอาไว้รอบๆนะคะ แล้วก็ยังมีมุมให้นั่งเล่นได้ด้วยล่ะค่ะนี่แหละค่ะคือชั้นดาดฟ้าที่คุณนะคะ สามารถนะคะใช้จัดปาร์ตี้หรือเป็นมุมนั่งเล่นของครอบครัว ยามบ่ายๆนะคะ เย็นๆนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นๆนะคะ ในช่วงเย็นนะคะทำให้เราสดชื่นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ ที่มีขนาดพื้นที่นะคะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ บนที่ดิน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ในสุขุมวิทซอย หกสิบห้า นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้รถไฟฟ้าหลายสายมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะรถไฟฟ้านะคะ เอกมัยนะคะ สถานีทองหล่ออะไรต่างๆนะคะ ก็คือทั้งเส้นนี้เลยนะคะ แล้วจากบ้านหลังนี้นะคะ ไปที่หน้าปากซอยแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำอยู่ที่ madame nazz นะคะ พาชมแล้ว และที่สำคัญนะคะ มีดาดฟ้าตรงนี้นะคะสำหรับจัดงานปาร์ตี้ outdoor ได้ และมีสระว่ายน้ำด้านล่างนะคะ และที่สำคัญยังมีลิฟต์ให้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยว madame nazz นะคะ จะพาไปลงลิฟต์กันนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อ madame nazz และทีมงานมาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ใน location ที่ดีมากๆนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ แล้วก็ ไลน์ แอดค่ะนะคะ แล้วเราคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สะดวกมากเลยค่ะนะคะ madame nazz นะคะลงลิฟต์มาจากชั้นสามนะคะบ้านหลังนี้อย่างที่สรุปไว้นะคะก็คือสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะคะพร้อมสระว่ายน้ำและก็มีสวนบนดาดฟ้านะคะแล้วก็มีลิฟต์ให้ด้วยค่ะ